อ้าวอาตมาว่าบ่มีไผดอกนางอยู่นี่ทุกข์สมอาตมานะ ทุกข์แต่เกิดพุทธ เกิดมานี่พ่อกะสั่งให้บ่เศร้า สามมื้อสามคืนบ่กินนม เอานมเข้าปากเอา พ่ออาตมาจับขากินยากแท้บ่ห่านี่ สิฟาดเส้นปูน แม่ว้าวลูก ขีดแท้มันสิได้มาเทศ ให้สามมื้อสามคืน เอาไปถวายพระครู่วัดวลิน จังหลอด เพราะว่าคนมันจะได้มาบวช บาดนี้ใหญ่มากพ่อใหญ่เอ่ย อาตมาที่ถือแม่ตีประจำเลยไล่มาแต่ป.2 ป 3 ป.3
กระเป๋าไว้เนี่ย
หนึ่งเขาแล้ว
300 เด้นี่ พอมันสั่ง
ลูกบ้านนี่ไผสีหนึ่งเขาเป็นป.3
ว่าฟัง
บัดป.6 มันก็บ่หนึ่ง
แต่เก่าเพิ่นละบ่เห็นเนี่ยเฮ็ดมาขายจักเทื่อซะดอก
ป .3 อาตมาหนึ่งเขาเป็นแล้วยำเขาป้อนน้องแทนแม่เอาเจ้าขึ้นเบิงพ่อใหญ่ แม่ยำเขาปั้นหนึ่งกล้วยติดน้อยหน่วยหนึ่งยำ สีกไปตองมามือสีกมา ยำ ไปโบกไฟที่ละบะ โมกแล้วเฝ้า โมกเข้าให้แม่นั่นก็ แก้ออกเทใส่จานหอมหอมขี้แข้วแม่นั่น
หัวเพิ่นก็
แม่จะป้อนน้องเบิดได้พอกินน้ำ แม่ก็นั่งเหยียดขาเอาน้องมาใส่ขาก็ตักน้ำขันดึงมานี่ก็ไฟน้ำใส่ปากน้องน้อยๆเข่าก็ทะละท้อเล็บดีซอยใส่ปากว่าแต่น้องสมัคร จับน้องสั่นถึงดึงถึง เบิ่งเบิดที่ละเบิ่งแม่แม่ว่าโรงเรียนปิดบ่ลูกครับ ยำเข่าพ่อน้องแทนแม่เด้อเอาทุกข์เด้อลูกเด้อจะได้กินได้อย่างเจ้าหูบอกกับเข่าหลักอาตมาคือหยัง ปะทุเข็ม จับเราจับจนหัวแปะขี่ก็บ่ยัง ปลาดุกตัวท่อนี่ใหญ่คืบหนึ่งนี่ปลาข้อกระย่านี่เครื่องหัวนี่ป้นปลาใส่ให้พ่อมึง ส่วนหางขูดขูดเอาเนื้อมันน้ำปลาแดกจ้ำสี่คนอิ่ม มาทุก ไปเลี้ยงควายกันที่บอกดินแตกมองไหนง่ายคุบเขียด ใส่ขี่มันมาพร้อมในถ้วยตัวนี้ มาหอดบ้านกับตำหัวสิเคอที่ระบอกพริก ใส่หอมน้ำปลาแดกกุจุ
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ปากิตูวี่ใส่หั่นปั๊บปิดฝาเดือดออกยกลงใส่กระพักเมกแซ่บ ปะทุ ว่าแต่แม่บ่อยู่เท่านั้นล่ะหนึ่งเข่าเด้อลูกครับ ยำได้ตัวเนาะได้อยู่ครับ แม่เหลือกล้วยไปเด้อหวีนึงนี่ครับ ว่าแต่แม่ไปหนึ่งเขาแล้วบัดนี้ก็ยำคือแม่ที่ละ ยกสีกไปต่อกำลังสิทมปลกกืน แม่เข่าปั้นหนึ่งกล้วยหน่วยหนึ่งในหมกหนึ่งอาตมาเบิดหวีจะในหมก คือ นางเหยียดขาป้อนน้องป้อนถ้าปากดากออกปะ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  เอ้ยใหญ่เอ้ยอาตมาจะเป็นทุกข์แข้ง ป้อนถ้าปากดากออกอาบน้ำให้น้องแล้วเซโตท่าแป้งห้องเพลงสองเพลงน้องรับ ซักผ้ากองบอกไง ตักน้ำเสียอง เสื้อบอแม่อาตมาบ่เคยย่อง บ่เคยย่องว่าโอ้ยลูกกูดีพะโลบ่ว่าจักเถื่อ น้องนอนแล้วไปเล่นบักเตยข้างมูจังซี่น่ะ แม่มาแต่ตลาดกับช้าง ครับ เป็นหยังมาอยู่เฮือน น้องนอนแล้วครับ ซักผ้าหรือยังเบิ่งที่ละพุ่น ตักน้ำเสียองแล้วบอกเปิดเบิ่งที่ครับ ตามปนไปส่งพ่อแล้วบอกครับ เป็นหยังไปอยู่เฮือน มากวยนาง บอกพ่อข้าวไก่ขึ้นเฮือนเพื่ออะไร ไก่ขี่ใส่ต้นหนาเพิ่น พี่ยังจะปล่อยไก่ขี่ใส่เฮือนเอาบนกูแนวหนูกูไม่ได้เรียนดอกบาทเลย ลบมาเมียนขี่ไก่สิไปเล่นแล้วว่าจะไหนหยุดจะไปเข้าบ้าน อาตมาเหตุเบียกเมื่อย ตอนนั้นอยู่ป.3 สิขึ้นป.4 ว่าจะไหนว่านะแม่ แม่ผมเล่นมาได้นะมา บ่เล่นดอก กวยนั่ง น้องก็นอนเหรอ นอนก็จะว่าให้กวย อาตมากล้าเว่าเพราะว่าเหตุเบียกบ่เศร้า แม่ เจ้าคือบ่ที่บ้านที่เมืองเขา เบิ่งแม่บักอันนั้นที่ เขาบอกให้ลูกเขาจักเม็ด น้ำก็บ่ตักข้าวก็บ่นึ่งน้องก็บ่ได้เอาป่นก็บ่ได้ตำ พ่อแม่เขาก็บ่ให้ เจ้าคือพ่อแม่ที่บ้านที่เมืองเขาเท่ เราว่าจะได้มึงว่าแม่พื้นดีมึงไปเดี๋ยวนี้ วีผ้าขี้เมียง อย่างก็บอกว่า อย่างก็มีแต่เอามันน้ำกระตักผ้ากระตักตึ้งก็เขาไว้ เครียดให้แม่คืนโก้ประขามที่ผูกคอตายสามเทื่อผุด สั่งแม่ ว่าแม่แม่รักเราถ้าแม่นคู่มือนี่ไตลี เพราะอะไรมันเปรียบเทียบเพราะอะไรมันเก็บกด สร้างแม่หูจักบอกแล้วมือทุ่มหนึ่งไม่ได้กินได้เข่า ย่างไห้รอบบ้าน ใช้บ้านถามพี่ยังจะให้ผมเชิบ แม่ตี เห็นยังประธานตี แม่มึงก็โพดโพด ลูกกูก็บ่ได้ย้อนคือมึง น้ำก็ตักกับข้าวก็เฮ็ดรับจ้างซักผ้าก็ซักขายขนมก็ขายได้หยังก็ให้แม่เบิด ลูกกูเนี่ยบ่ได้เคิงมึงเลยแม่มึงก็โพดโพด ไปก็ว่ากันเด้อ เองให้ตืม อีหลีได้ไงอาตมาคือกูบ่ขาบสิผูกคอตายซับเถื่อ โอ้ยแต่แม่นกูมือนี่ตายอีหลีเลยติ พ่อนั่นมาไอ้กรรมสร้างแม่นี่บ่ต้องไปศาสนาเลยบาด พ่ออายุ14 ปี กรรมสร้างแม่ อ้าย อยู่กรุงเทพเป็นช่างตัดผมเขียนจดหมายมาว่า กราบเท้าแม่ที่เคารพส่งน้องบุญเสริมไปทำงานกับผมด้วย เงินที่กรุงเทพเงินดีมากหวังว่า แม่คงจะส่งน้องบุญเสริมไปนะครับ แม่เพิ่นก็ถามว่าไปบอกไปกี่ทีกันถือตี กูบ้ากูสิตีมึงบอก ตีตีโพดตีไพ่ มึงเลี้ยงยากกูมูแล้วว่าบัด สามมือสามคืนมันจะแตกนมมึง เป่าน้ำแล้วก็หายน้ำ อ่อนแจ้งมือแรกไปส่งทานีรถไฟป่ะ
มันฮ้อนแดด
เขาตีละข้างแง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 งท่านผู้โดยสารตรวจสอบสิ่งของให้เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถ ไปลูกพตีละข้างละพตีละข้างละลูกไป ผมลาแม่เด้อกราบแม่กราบใส่มือเรา ไปโชคดีนะลูกเด้ออย่าลืมส่งเงินมาให้แม่ ยังห่วงแต่เงินเนี่ย ว่าแต่ขึ้นรถไฟเท่านั้นแล้วใหญ่กว่า รถไฟสมัยตะกี้ใส่ฟืนแล้วก็ปูด เคลื่อนไปหอดหันน้ำตาพังออก บ่เคยจากแม่จักเถื่อ ว่ากูคือว่าสิไปแล้วเนาะว่าเนี่ย ไปสิดึงเขาให้แม่เนาะ ไปสิซักผ้าช่วยแม่เนาะ หายจนฮอดศรีสะเกษ แต่บ้านนั่งอยู่ข้างเป็นยังไงจะหายหำขึ้นนอนแม่ครับ ย่างจากนี้ไปจะกิโล ลอยเนี่ยจะมืออดเดือนหนึ่งหรอกว่า แองหายตืม หายจะเที่ยงคืนสมหนาแน่มึงสั่งแม่ละ ไปบอกมึงสั่งแม่ละ รับป่านนี้ฮอดโคราชตื่นมาแจ้งโคโลกรุงเทพรถไฟจอดอีที่นี่กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ท่านผู้โดยสารตรวจสอบสิ่งของก่อนลงขบวนรถ ซองหน้าต่างอุ้ยคนมาแต่ใส่คือหลายแท้ อุ้ยบอกเคยเห็นเนาะกรุงเทพ อุ้ยแล้วไอ้กูอยู่ใส่ระบาดก็สิบ่ถิ่มกูบัดเออ ซองไปซองมาไอ้เอออุ้ยดีใจเบิด เจ้าหูบ่ฮับไปบ้านไปหยังไปเลี้ยงหลาน3 คน มึงตายบ่บาดนี่ยายเอ้ยบักใหญ่2 ปีบักกลางปีหนึ่งบักน้อยเดือนหนึ่งก็15 มือ เอามาหยังเลี้ยงหลานให้กูได้ไว้ เลี้ยงก็บ่ว่าตีเราบัดเฮาก็บ่ได้เก่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นเอาบักน้อยที่เดือนหนึ่งก็15 มือเลย อำอำอำแล้วอำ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 เอานมฉีดใส่มือเบิ่งมันคือบ่ห่อนมันคือบ่กิน โอ้ยเอ้ยเด้อเลยเลยแล้วก็เลยเลย มันเป็นลูกกูนะ กำลังเอาบักน้อยปั๊มบักน้อยเออโยหันบักไงเด้อที่ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันเปิดโอ่งน้ำกินขึ้นนั่งขี่ใต้ป่าเลยไอ้บักเกือบมึงเอ้ย ไอ้ขี่จะโอ่งน้ำกิน บักน้องเห็นไอ้ขี่กูขี่ตั้งปอกหมอนตั้งเตียงคุณ จะเป็นบ้าว่าจะไปตีของ ผัวผู้ใดแล้วเมียผู้ใดแล้วผู้จัก เจ้าหู้ว่าบาดนี่ใหญ่คือทอดไผก่อนหมู่แม่ จนกระทั่งว่าเพ่นบ่ได้กินข้าวเช้า
ลุกแม่นั่งไม่
เอาบักน้อยให้จนเมื่อยมันเจ็บท้องมันเนาะนอน
แดดนั่นน่ะ
นอนแล้วมาจะได้เจ้าของบ้าน มาหูปอกหมอนบักนั้นขี่ใส่หูขี่เอาไปเทลงตะคอก ไปล้างโอ่งน้ำกินเทแล้วล้างล้างแล้วดมกูบ่ได้กินเด้อโอ่งนี่พ่อมึงกิน ล้างแล้วล้าง ยายเอ้ย พอ ปอกหมอนน่ะมันก็มีขี้ติดอยู่เนาะ ขี้แข็งน่ะลงตะคอก ทอดไข่ดาวกำลังกินข้าวได้4 คำพี่เอื้อยรถมา รถคนไทยดูถูกคนอีสานได้สมัยตะกี้ เห็นเฮาเป็นบ้านนอกรถด่าเฮาคนถือว่าเฮาสิย่อมปฏิ มาปุ๊บไอ้เสริมไปทำไมไม่ซักว่าขี้น้องนี่ เดี๋ยวผมซักครับ ไอ้ต้อมันขี้สิตุ่มน้ำกิน ไอ้ต้นขี้จะปอกหมอน ไอ้ตัวเล็กมันเพิ่งนอน เดี๋ยวผมซัก ผมหิวข้าวครับข้าวเช้าเพิ่งจะกิน เพิ่นเครียดให้อ้ายนะผู้สาวมาหมัก เครียดให้อ้ายหรือมาล่มเสียเฮา ไม่ใช่หรอกตระกูลไม่ดีห่วย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตระกูลผมด้วยล่ะ พี่นัน ผมไม่ได้มาอยู่ฟรีกินฟรีนะ เงินเดือนเท่าไหร่ยังไม่บอกผมเลย แล้วเลี้ยงหลาน3 คนนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะแล้วไม่สนุกด้วยแล้วพี่เองจะไม่เลี้ยงไม่ผมเลี้ยง มันได้เงินเดือนเท่าไหร่ ทำไมต้องมาว่าตระกูลผมไม่ดี ผมไม่ต้องพูดมากหรอก ไม่ได้พูดมากพูดคนเดียว มึงแน่เหรอไม่แน่ไม่มาคนเดียว โคตรแม่งไม่ดียุดมาสั่นที่นาเลยตีก็พี่เอื่อยแล้วบาด ห่วยยี่ห้านี่รถแล้วบาดนี่ หาใหม่นาสามสิถอนเขียวพวกก็น่านนาคืออยากสดห้อนนี่ อ้ายมาท่านพอดี วิหยังกันล่ะสิถอนเขียวคน มาอยู่ทนหนังกำลังอยากสดห้อนอยู่ กูป่าหลายเดือนแล้วกูป่าบ่ได้แล้วเอาเฮ็ดหยังละคนขี้หาย เงินม่อมเรากูนี่ละกูเสียตัวย่ำเมา มึงอย่าซ้ำเติมกูละ เอาเงินมาสิเมื่อบ่อยู่ดอกกินเกลือก็สิกินกับแม่ดอกสิบ่มาให้ไผมาดูถูกดูแค้นเด้อบ่ได้มากินฟรีเด้อ เอาเงินมาสิเมื่อ กูบ่มีดอก ให้เบิดคืนตาตู่เบิด ส่งหนาวแม่สั่งแม่เลย มันได้แม่สั่งมือเลยแม่เลย ที่เป็นช่วยนะแม่เลย ไปรับกรรมแล้วนะแม่เลย ไอ้เจ้าตาตู่